คนนี้จะมารีวิวเกมน้องตัวนี้เลยนะคะ เป็นเกมไก่นะ ก็ชื่อว่าเกมฟาร์มนะคะใครอยากโหลดก็โหลดไปได้เลยนะคะ กดเข้าไปเลย รอสักครู่ น้องจะขึ้นตัวแบบนี้นะคะทุกคน ใครชอบแนวตั้งหรือแนวนอนก็พิมพ์แนะนำมาได้นะคะ ซึ่งตอนเนี้ย เราไม่ได้เล่นนานมากเดี๋ยวพึ่ง เราไม่ได้เล่นนานมาก เพราะฉะนั้น ชิบหายแล้ว เราไม่ได้เล่นนานมาก เราเวล26นะทุกคน เราไม่ได้เล่นนานมากอะทำไงอะ ทำใจฮะ ว้าว ได้ของด้วย อันนี้มันควรจะซื้อของหนูจะใช่ไหมคะ เราจะไปไหนกันดีนะ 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 แล้วก็จะไป ไหนล่ะ ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ ไปไหนเรา แล้วก็จะแบบ ทำบลูเบอร์รี่ดูสิบลูเบอร์รี่เรา บลูเบอร์รี่เยอะมาก แต่ไข่เราจะไม่พอนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนเมนูด่วนๆ ว้าย ทำไมกล้ามเนื้ออ่อนแรงบลูเบอร์รี่สีเลยนะเมื่อกี้สีอะไรไม่รู้ เดี๋ยวไปเอาตรงนี้ก่อน ได้เลย โอเคเอาฉันต้องการแค่หนึ่งอันมาได้มาสองอัน อันนี้ใช่ไหม ได้เลย อ๋อ and small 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 แล้วก็มาดูกัน ไข่จะหมดแล้วนะทุกคน อาหารวัว เชี่ยอาหารหมด ชิบหายแล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ข้าวโพดนะคะทุกคน แล้วก็จะมาดู ครับ เอา เราต้องขายอะไร10อันอย่างหนึ่งอันนี้ แล้วเราก็กลับไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็หาข้าวโพดนะ นี่เจอแล้ว ขายถูกด้วย เอาดีเคยขายถูกมาก ซื้อไปแค่นี้พอเลย ไม่ต้องซื้อหมดหรอก เดี๋ยวฟาร์มเต็ม ฟาร์มเต็มเดี๋ยวก็ชิบหายกันอีก มาทุกคนแล้วก็จะมาทำอะไรต่อ นี่ปะ ไม่ใช่ทำอาหารดิทำอาหารที่ ทุกคน น่ากลัวไปปะ เราจะมาดูกันนะคะ แล้วก็จะมาเก็บผักนะจ๊ะ มาจัดจะมาวันนี้รับบทเป็นนางมด เก็บผักนะจ๊ะ เดี๋ยวเพิ่งเก็บผักแล้วกัน จะเอาอะไรดี เอาข้าวดีกว่า เอาแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาข้าวก่อนทุกคน เมื่อกี้มีข้าว นี่ข้าวนะคะ ให้กดไป เราต่อ EP 2นะ